สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชุมชนคนดาวเทียม Satanswer ในวันพฤหัสบดีนี้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมทวีศักดิ์พลอยสุวรรณและก็คุณวัชระเวชจารุวัฒน์ Product Manager จากบริษัท HUAWEI เทคโนโลยีนะครับ ซึ่งก็ วันนี้เราจะนำเอาเรื่องราวที่คุณผู้ฟังให้ความสนใจกันเป็นพิเศษเลยนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ LTE หรือว่า Long Term Evolution ที่เรารู้จักกันในนามของ สี่จี นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้ผู้เชี่ยวชาญจากทางบริษัท HUAWEI เทคโนโลยีก็จะมา นำเอาข้อมูลต่างๆที่ทางบริษัท HUAWEI นั้นได้ทำการวิจัยและพัฒนา นะครับ และก็มาให้คุณให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ วันนี้ทางบริษัท HUAWEI เทคโนโลยีก็มีของรางวัลที่จะนำมามอบให้กับคุณผู้ฟังให้กับคุณผู้ชมอีกสามรางวัลด้วยกันนะครับ ก็คือ เป้ น่ารักน่ารักใบนี้นะครับ ที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมสามท่านนะครับ ที่เป็นผู้ที่โชคดีนะครับ กับกิจกรรมพิมพ์ เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ห้าสองศูนย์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  นะครับ เอาละครับเราก็มาเข้าสู่เรื่องราวที่คุณผู้ฟังที่คุณผู้ชมให้ความสนใจกันเป็นพิเศษนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของเทคโนโลยี สี่จี หรือว่า Long Term Evolution นะครับนะครับ คุณวัชระครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าทางบริษัท HUAWEI ได้นำเอาเทคโนโลยีนี้ไปแสดงที่ในงาน จี เอส เอ็ม World Congress ที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผม
นะครับ คุณวัชระไปด้วยปะ
อ่าตอนนั้นติดงานอยู่ครับเลยไม่ได้ไปครับผม
ติดงานอยู่ใช่ไหมครับนะครับ มีมีมีทีมงาน manager ของคนไทยไปเยอะไหมฮะ
เอ่อมีครับผมในส่วนของงานตัวนี้นะครับเราจัดทุกๆปีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นโชว์เกี่ยวกับเทคโนโลยีของทางเอ่อบริษัทนะครับในการเสนอเทคโนโลยีที่เป็นค่อนข้างจะ advance นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดว่าจะมีอะไรบ้างในงานตัวนี้นะครับผม
ครับครับนะฮะในในครั้งนี้นะครับในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยในงาน จี เอส เอ็ม เอ ที่จัดขึ้นที่ประเทศบาเซลที่ประเทศสเปนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
HUAWEI ได้นำเอาเทคโนโลยีอะไรไปแสดงในงานนี้บ้างครับ
ครับผม ก็ในส่วนของเทคโนโลยีในงานนี้นะครับเราเสนอในส่วนของ solution นะครับผมให้กับทาง
ครับ
Operator นะครับ
อืม
เอ่ออาจจะเคยได้ยินในส่วนของแอปพลิเคชัน Application Store ในของ Apple ที่เขามีใช่ไหมครับ
เขาเขามีเยอะนะ
ใช่ครับ
มีเป็นหมื่นๆนะครับในใน store ของเขาได้มีเป็นหมื่น
ใช่ครับตรงส่วนนี้เนี่ย ใช่ครับ
ของเราก็ไม่กลัวน้อยหน้าเขา
ใช่ครับแต่ถามว่า ตัวแอปพลิเคชันพวกนี้มันเก็บอยู่ที่ไหนนะครับ
นั่นสิครับ
ครับทางบริษัทเนี่ยเสนอ solution หนึ่งให้กับ Operator คือเราสามารถจะทำเป็น portal คือเป็นแหล่งที่เก็บซอฟต์แวร์ตัวนั้นนะครับ
ครับ
ซอฟต์แวร์พวกนั้นนะครับ
คือความเข้าใจของผมเนี่ยข้อมูลต่างๆทั้งหมดนั้นจะ ถูกเก็บไว้ใน ชุมสาย
ครับ
switching
ครับ
ผมเข้าใจถูกต้องไหม
ประมาณนั้นครับผมใช่ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ นะครับ และที่ทางบริษัท HUAWEI ได้ได้พัฒนาอุปกรณ์ที่จะเก็บข้อมูลที่เป็น App Store
ใช่ครับ
นะครับ App Store ให้กับผู้ให้บริการเนี่ย
ใช่ครับ
เสนอเก็บไว้ที่ไหนครับ
ตัวนี้
โกดัง
<laughs> ตรงส่วนนี้เราก็มีเป็น solution ให้กับเซิร์ฟเวอร์นะครับให้กับโอเปอเรเตอร์ในการเก็บแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ตรงส่วนแอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยทำให้โอเปอเรเตอร์เนี่ยมีรายได้เข้ามาในการให้บริการแอปพลิเคชันในการดาวน์โหลดนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืมอืม อืมอืม
การใช้งานพวกเพลง
ครับ
ในการโหลดวิดีโอนะครับหรือไม่ก็เป็นซอฟต์แวร์อ่านหนังสือนะครับแอปพลิเคชันทั่วไปนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
รายได้ส่วนนี้จะเข้าทางโอเปอเรเตอร์ซึ่งทางทำให้เขาเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น
อืม ครับ
นะครับเราเรียกว่า ดี เอส เอ็ม หรือว่า Digital Shopping Mall นะครับเหมือนเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต
อืม ครับ และปัจจุบันเนี่ย อย่างเช่นเวลาผมไปดาวน์โหลดเพลงจากค่ายแกรมมี่
ครับ
ค่าย อาร์ เอส เนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเขาก็จะมีคลังเพลงของเขาที่ใหญ่ที่สุดเขาบอกแบบนั้นนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะ คุณวัชระคิดว่าทาง จี เอ็ม เอ็ม Grammy แล้วก็ทาง อาร์ เอส เนี่ยเขาจะเก็บเพลงของเขาไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ที่ไหน ระหว่างเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทของเขาเอง หรือเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการ
ตรงส่วนนั้นนะครับ
อ่าตรงส่วนนั้น คือคิดว่าหลายๆคนอยากจะรู้เหมือนกัน
ผมคิดว่าเขาน่าจะเก็บไว้ในส่วนของของเขาเองนะครับผม
หมายถึงของค่ายเพลงเองอืม
ของค่ายเพลงเองใช่ครับ
แล้วถ้าหากว่าเวลาลูกค้ามือถือเนี่ยเขาจะไปดาวน์โหลดเพลงมาเนี่ยวิธีการหรือว่าขั้นตอนของการดำเนินงานมันมันจะไป route ไหน
อ๋อในการดาวน์โหลดเพลงใช่ไหมครับ
ในการดาวน์โหลดจากมือถือเนี่ย
ตรงส่วนใหญ่นะครับในการดาวน์โหลดเพลงเนี่ยอุปกรณ์จะส่งไปที่
ครับ
network นะครับ
ครับ
network ก็ติดต่อกับทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ
อืมเขาก็จะมี transmission หรือว่ามีระบบสื่อสัญญาณเนี่ย
ใช่ครับ
ติดต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ของค่ายเพลงเอง
ครับผม
แล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็ผ่านชุมสายเพื่อที่จะคิดคิดตังค์จำนวนครั้งหรือว่าจำนวนนาทีอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่อันนี้นี่คือโครงสร้างคร่าวๆ
ใช่ครับ
แล้วทางบริษัท HUAWEI เนี่ยไป provide ส่วนไหนของของ network ตรงนี้ฮะ
ในส่วนของระบบการคิดเงิน
ใช่ครับ
ครับผมทางบริษัทเราไป provide solution ในการคำนวณการเก็บ billing นะครับหรือการคิดเงิน
ครับ ครับ
รายเดือนหรือว่าการใช้งานการดาวน์โหลดเพลงพวกนี้ครับผม
ครับ ครับ นะฮะเป็นเป็นการพัฒนาในเรื่องของระบบ billing
ใช่ครับเป็น billing
นะครับ ทีนี้ผมยังมองไม่เห็นว่าแล้ว ไอ้ สี่จี หรือว่า Long Term Evolution เนี่ย
ครับ
ทางที่บริษัท HUAWEI นำไปแสดงนะมันจะมีส่วนไหนที่น่าประทับใจหรือว่าน่าสนใจบ้างครับ
เอาที่เกี่ยวข้องกับทาง user ทั่วไป consumer ทั่วไปครับผม
Consumer ทั่วไปอ่า Consumer ทั่วไป
มีอีกระบบหนึ่งเราเรียกว่าเป็น e-city นะครับ
e-city
ครับ e-city
อิเล็กทรอนิกส์เมือง
อ่าประมาณนั้นแต่ว่าเป็นเกี่ยวกับการจัดการในเมืองนะครับหมายถึงว่า
ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ อือฮึ
สังเกตว่าปกตินะครับอย่างเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับก็มีการโทรประสานงานทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ใช่ครับ
นะครับอาจจะมีส่งคนไปรับหรือว่าไปช่วยนะครับผมแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยทาง solution ที่เราพัฒนามาคืออะไรนะฮะสมมติเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ
ครับ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพรายงานเข้าส่วนกลางนะครับ
กล้องวงจรปิดจากไหนฮะ
บริเวณที่เกิดอุบัติเหตุ
บริเวณที่เกิดอุบัติเหตุก็อาจจะอยู่บนเสาไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่โอเค
ใช่ ใช่ครับ รายงานภาพเข้ามาส่วนกลางส่วนกลางกระจายข้อมูลไปส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างโรงพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
โอเค ครับ ครับ
ทั้งทุกๆส่วนเนี่ยสามารถจะเข้าไปที่จุดเกิดเหตุได้
อ่าฮะ
ทันท่วงทีครับ
ครับแล้ว สี่จี ไปช่วยช่วยเหลือตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับเรื่องในการส่งข้อมูลนะครับเนื่องจากการส่งข้อมูลภาพภาพและเสียงเนี่ยต้องใช้
อืม
bandwidth สูงนะครับ
ครับ
สี่จี สามารถช่วยให้ทำการส่งภาพนั้นเร็วขึ้นแล้วก็ real time
ครับ
ครับผม
แสดงว่ากล้องวงจรปิดนั้นจะต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็น ไอ พี Camera
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่ง ไอ พี Camera นั้นจะแตกจากจะแตกต่างจาก กล้อง ซี ซี ที วี ทั่วทั่วไป หลายประการ
ใช่ครับ
คือมันจะสามารถส่งข้อมูลจากตัวกล้องเองเนี่ยไปยังเซิร์ฟเวอร์หรือว่าไปยังส่วนกลาง
ครับ
โดยผ่าน Air Interface หรือว่าผ่านทางคลื่นความถี่
ครับ
ผ่านทาง network ของ สี่จี
ใช่ครับ
ผมเข้าใจถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ซึ่งกล้อง ซี ซี ที วี ปัจจุบันนี้มันส่งข้อมูลโดยผ่านสายไฟเบอร์ออปติก
ใช้เคเบิลครับผม
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับ สี่จี
ใช่ครับมันจะมีข้อจำกัด
แต่ถ้ามีไอพี Camera ปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะส่งข้อมูลแบบ real time
ใช่ครับผม
ผมเข้าใจถูกไหม
ครับ
นะครับแหมคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เราอาจจะมองข้ามไปไม่ได้นะครับเพราะว่านอกเหนือจากเรื่องราวของการส่งข้อมูลผ่านกล้อง ไอ พี Camera นะครับซึ่งเป็นกล้อง ซี ซี ที วี ที่มันจะไร้สายใช่ไหมครับ
ไร้สายครับ
มันจะไร้สายแต่ว่ามันการทำงานจะสามารถทำงานโดยการอาจจะใส่แบตเตอรี่ หรือว่าอาจจะเสียบปลั๊กไฟบ้านหรือแม้กระทั่งการนำเอาโซลาร์เซลล์มาใช้งานก็อาจจะเป็นได้ใช่ไหมครับ
ซิมการ์ด ใช่ครับผม
นะฮะ
จริงๆเรายังมีเพิ่มเติมในส่วนของ e-city นะครับ
ครับ
อย่างผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยที่อยู่อยู่บ้านอย่างผู้สูงอายุนะครับอาจจะไม่มีคนดูแลนะครับอาจจะมีอุปกรณ์ในการ
อืม
เรียกตรงไปที่โรงพยาบาลนะครับแล้วโรงพยาบาลนั้นมีข้อมูลเกี่ยวกับผู้ป่วยคนนี้อยู่นะครับ
ครับ
สมมติว่าเป็นโรคหัวใจ
ครับ
เกิดฉุกเฉินขึ้นมานะครับอาจจะกดปุ่มไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลสามารถจะรู้ว่าข้อมูลผู้ผู้ป่วยคนนี้อยู่ที่ไหน
อือฮึ
นะครับและสามารถจะส่งคนมารับได้
นะครับนั่นก็หมายความว่าทางที่บ้านนั้นจะต้องติด ไอ พี Camera ด้วย
ด้วยครับ
ต้องติดด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
และแล้วทางโรงพยาบาลเนี่ยจะจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าคนป่วยเนี่ยจะมีอาการไม่สบาย
คืออย่างนี้ครับทางอุปกรณ์ solution ตัวนี้เนี่ยเราจะมีจริงๆมันต้องวางระบบ ให้ครบก่อนนะครับระบบเครือข่ายทุกอย่างนะครับหลังจากวางระบบแล้วมีการเก็บข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลเสร็จเราก็จะรู้ว่าผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยมีข้อมูล
ครับ
รักษายังไงการรักษายังไงนะครับ
ครับ
ครับ
นะฮะแล้ว e-city อื่นล่ะครับยังมีอีกไหม
e-city หลักๆก็จะเป็นเน้นในส่วนของ traffic เกี่ยวกับการจราจรนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ healthcare ก็คือเรื่องเกี่ยวกับผู้ป่วย
ทุกวันนี้ สามจี หรือว่า สองจี ก็ดูสภาพการจราจรได้ตอนนี้ผมมีสมาร์ทโฟน
ครับ
ใช่ไหมครับผมมี iPhone
ครับ
หรือมี Android อะไรก็ตามนะครับผมสามารถที่จะตรวจสภาพการจราจรได้ว่าถนนที่ผมจะไปเนี่ย
ครับ
มันติดไหมการจราจรเป็นยังไงถ้าสีแดงนะสภาพการจราจรติดขัดสีส้มนี่พอเคลื่อนตัวได้บ้างสีเขียวเนี่ย
ครับ ครับ
flow ตลอด
ครับ
นะฮะและและสี่จี
แต่
นี่มันจะมาจะมาเสริมตรงนี้ยังไง
e-traffic ในตัวนี้ที่เราเสนอนะครับเป็นเกี่ยวกับการ
ครับ
รวบรวมนะครับข้อมูล traffic ทั้งหมดนะครับในเขตเมืองหรือปริมณฑลเข้าด้วยกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถจะดำเนินการโดยส่วนกลาง
ครับ
นะครับสามารถจะดำเนินการได้ ครอบคลุมมากขึ้นแล้วก็ฉับไวมากขึ้นครับผม
ครับ คือนับพูดตรงๆนะครับณถึงเวลานี้ผมก็ยังมองไม่เห็นข้อแตกต่างระหว่าง สี่จี กับ สามจี ว่ามันจะแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดถึงแม้ว่าประเทศไทยของเรายังไม่มี
ครับ
สามจี ใช้ก็ตามนะครับเราก็ยังมองไม่เห็นว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไรแต่ในสายตาของ
ครับ
ช่างเทคนิคแล้วเนี่ยอย่างผมหรือว่าอย่างใครหลายๆคนที่เขาอยู่ในแวดวงอุตสาหกรรม
ครับ
ไอ ซี ที มาโดยตลอดผมมองเห็นความแตกต่างแต่จากการที่เราพูดคุยกันมาตั้งแต่ต้นสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
คิดว่าคอน sumer หรือว่าผู้ใช้บริการทั่วๆไปนั้นอาจจะยังมองไม่เห็นจุดเด่นหรือว่าข้อแตกต่างของเทคโนโลยี สี่จี แต่อย่างใดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพักตรงนี้กันสักครู่เดียวนะครับกลับมา คุณวัชระก็จะนำเอา จุดเด่นและก็จุดที่น่าสนใจของเทคโนโลยี LTE มานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ